หาสุ่มตับวานขนันรับกลางวันก็มีเสนาจังนิบายานที่ว่าจ้าตุงดุยตั้งคานี่เอาใส่กุยไข่ หน้าบาดเดียววันนี้อันเสียงคักหลายหลายสตาขะสีติ้นพร้อมตึงมือนี่พอสองต้องงอนพร้อมสองเกี่ยมในตาโพหันเงา จางกะเอาเคิงตาโตถูกเป้งโกสื่อ เดี๋ยวปันคำเกี่ยวไตลือเดี๋ยวจางขับเมืองยองแต่มาขับตีเลินลังเขาเลปอนถึงอันใหม่เสียงอายเลินงามปะเล่งใหญ่ เดียวกันก่อมุดไปถึงเรียบร้อยขอกับเจ้าเลินดีถึงอันน้องอีเกี่ยวสถีใหญ่เงินดีถึงอันลูกบุตรตาบุตรดีนี่หากมีนี่สองก่อชื่อว่าใจอุ่นวันอันเป็นลูกหลักเจ้าโตเก่า ก็ได้เกิดมีอ่อนโตที่สองได้ปินเล่าปานเลอีอ่อนปิ้งลาสะเทนี่กุนังนาบุญได้จอยกำสางก่อเปียงเลินในเมื่อบักเอาปันคำติเลภาคจากเมืองยองกวางได้มาขับจิ้นจางคืนนี้ก็สุดเมนปีกันสุดแนวต่างที่ว่าขึ้นปอกเต่าเดี๋ยวมากดกินข้าวกับนางที่ไต่ลางกลางทุนเปิ้นขึ้นมาอุ่นเกลียวกันเลยบักเหนียวใจเลยครับแถมมานั่งเอี่ยมจางลองก็ตึงเมนางลงจิตใจเกี่ยวปันปงในหุ่มไฟ
ไปบ่
เตเบอร์นางใดเจ้าก็เงินไหมตันในปันอายเตเบอร์เกี่ยวปันลอยยังบ่ได้ครับตอกใส่ขึ้นปอกตอบตีใจก่อกุมดีโกปินหนีสะเทเมเลงใหญ่โกกาปีได้ปัดไปหนีเมื่อเลี้ยวนี่ปินหนีเบาหายใจก็ตีกดปินสายเลได้ปันป้อนตึงหลับหือนางลงนางเลได้ภาพเปอยู่สุขปินดีตึงสมิกะโพดีนกาโหนาเกี่ยวกุนงามเดปออิน เดไกวดินกีกินที่เนื้อผาเซอดุม หือโพงุ้มเคียงกับขายังบีบอกบีบเอวในผาตั้งตอนนี้เมื่อหนาเมื่อได้อยู่แสนดีสิบแสนมือนี่ขอให้ยามีสิบแสนปีอีนางลงเส้นก็อย่ามีพยาไข่โยมันตึงปีเอโยดีตึงโจไกวโฟอูโพเก่านอนอ่อนกอดคอดูทอเตยับกันหนาห้อง
เซ้ยเซ้ย
นาบาดเดียววันนี้กันว่าปันคำใจได้มาขับบอกหรือว่าพร้อมข้อนางลงเจ้าเมเลงได้เก็บไว้ใส่ใจ เฮาก่อหักเป็นกันสุดใจเลยเตหึงมาแล้วเดี๋ยวเมื่อเกี่ยวปันน้อยคักได้จูบยา ใจขาดตีไก ใจเราเลยปิ้นกุ้นต่างดาว ใจขาสามเต้าดำดาบยาวว่าอันนี้เอกก็พักเสเมืองยองได้เตียวมาดีนี้ไปปัดไปด้วยเมืองเก่าบ้านตับโอเมืองย้อนเปือมีสายกำชายเว้นมาตอบยันคืนใส่เตเมือผู้เก่าหลามีไว้ได้เกิดบ้านลูกนี้เตหึงกำเว้นได้ติดตึงคืนขอบมาตอบได้เอาน้องก็มาอยู่ปิ้นหึงนางก่อผักวงสาเมืองยองที่เกิดเสียงย่ำหน่อยปัดจากบ้านตับหน่อยได้ที่อยู่โหเมืองอย่าบามีการขี้เล็กเกิงนี่ขามลอยเป๊กมาอยู่ ปิ้นกูด้วยพี่น้องบ้านใหญ่โหนาบุญหักษาและทำเติมปิ้นเมเลงมีเงินด้วยนับล้านและบ่ยาเงินซองใจยองหลาปิ้นดีนี่มุนมังเดี๋ยวผู้ก่อพักจากห่างนางเลี้ยวหลุดมาได้ตายจากมืออ่อนได้มาละอันเสียงปิ้นมองมุนโมมือเสาละลูกเต่ามีไว้ในหน้าตีลักทานละตึงหัวหน้าฟานความหัวเฮินได้ลังไหม
นี่
ขึ้นไหมหลามีไว้ในตึงหมูเงินคำ
จีนจื้นน่ะปิ้งหากอยู่น่ะ จีนจื้นได้ปิ้งหากอยู่มามาใส่แล้วคันเมฆก็
โพก่อพักเมืองควันจากเมืองกุนกวาง
มาใส่ตีหันนะคุณร้าย
ปัดภาคขางนางเลียวนางลงหลาก็ปิ้นตกมุนมองเดี๋ยวกำเว้นดีปิ้นซ้อนซ้ำใดโพดีเด็กคุณไหมอยู่ไหลขางไปน้องอ่อนอือโจรับ ใจกับหลานางลงน้องอุ้มไฟโจนอนเปิ้นกอดจิตใจเขาเละปอนมาพบด้วยโหหน้าตัวปออิน
เซ่ เซ่
นาบาดเดียววันนี้เตนี่ปิตาปิกวินปูนตีนี่ตะขอสังลาปอกก้อยอยู่เจ้าก้อยกินเสาเฮินตังเนื้อนำนี่ก็โจนกันกินเสาเฮินตังเนื้อดินนี่ก็โจกันอยู่กูเพาะกูเฮ็ดสางนังกันวันตุกวันเลยก็โจอีเมเฮ็ดสางนาให้กว่างละล่างตึงหมูโซนทั้ง มีตึงโซนย่างลงและกับตึงโซนกุยไว้โจกันทะปลูกโดยกูเจอตึงโซนมักเต่าหมากแดงไว้โจกันแป้งตึงโซนพริกแดงในโทยาวสายสื่อกึบเผือสั่งแป้งความตึงสนปักหน่วยเลืองเหนือมันสุกเอิงเติงอ่างตังทายัดเอามือคายปันห่อเมืองเนื้อและปินกาตั้งตอนนี้เมื่อหนาขับซ้อนพร้อมกุนบานในตั้งฝ่ายโหนาถือโจกันคักเหตุเวทเลกันนิยามีต่างคันกันว่าเหตุก่อสร้างกู้มือก็จักได้เงินหังจอมทุง
เซยเซย ยังออกเลยเหรอเนาะ ตั้งเงินไหวขึ้น
หนาบาดเดียววันนี้เดียวปันคำใจ ที่โจเอาเมจังครับอีกองคำหลาตามุนปีปอกออกจากหนีเมื่อแล้วอีดูโดยจางลองมันของไข่นักนามันก็เจ็บตึงโหเลติ้งไดเอวเลสองข้างหลุดมากัดเสียนด่างมอยเนอก็ลุ่มไข่เกิดมีเธอนิใจก็ตีคอกับคุณหักมีและเสียวเลวไหลก็ขอกับดุยจุมจะพินหลุยยังน้องป่าปูลุงตาขอกับลุงอาวอาหมูจุมนิสูเจ้าเดี๋ยวเขาก็กินแล้วตีสังลาไปโตอยู่มีโจกกับใจ ใจจักไปอือมีใจเลยถึงลาบอือมันได้พับเปเลยซ้ำบานแปดเมืองใจก่อยินเกิงใจที่ว่าขึ้นปอกเต่าขอกับตึงเมโคโดยโตเก่าจะอันโปโคหักหลายกุนจุมจะได้มาเปียงตึงพักอาหารการกินห่างเดียนตานเลี้ยวจอดเซินบอกอือจางลองมาช่วยรับต่างกินกันว่าจะเลยกินลายลายอุ่มยังอุ่มขึ้นเดกินลายลายตุนโตใจก็ตาได้ปันป้อนเลยตึงลาบหือโปโคเมโคได้ได้พับเปพยะจากไก หือสุขเสินใจเลยไปมีโคไข่ หือสุขอยู่ไว้ที่นี่บ้านใหญ่โหนาหือได้บุญรักษาหมู่จุมนิสูเจ้าปุ่นจากหนีเมื่อเยาเลตีคอกับหลาอีนางลง ปิตาเตียวทงปุ่นโหนาเลยยกออกเลตีคอกับเล่าป้านอายอินน้อยกุนเก่าเจิงใจ เลตีคอกับเป็นสายใจตาเดดินนีลามานั่งตาเตเจ้า ขอกับเจ้าโปลิงไหลหนอยิงใจเฮาไกว พักกันไปนี่จากลาและกันเต่า แต่ที่โจเอาเจ้าโตน้อยคุณเก่าเมืองยองเฮาก็นึ่งน้องเต่าไผมันปีปอกออกจากนี่ไปแล้วปันคำเกี่ยวจักปอกหาเมืองเลตานึ่งเอากันนี่ว่าขึ้นปอกเต่ากันว่าเขากินแล้วก็ปอกไว้พยามัน ก็ยัง นี่เลว
Xaya xaya.